อันนี้ครับจากโทมเตอร์เป็นคนใช้นะครับ อ๋อเห็นช่างทำอะไรเนาะโคตรสะท้อนแสงเลยทางนู้น โอ้สะท้อน โอ้วงล้อสะท้อนแสงนะครับ จัดไปนะครับวงล้อสะท้อนแสง ลดราคาพิเศษนะครับช่วงนี้ หมดแล้วหมดเลยเหลือไม่กี่วงนะครับ เหลือไม่กี่ชุด เรียกเข้ามานะครับ มีจำนวนจำกัด เวฟปี 2022 นะครับ สีแดงนะครับได้เข้ามาเปลี่ยนวงล้อ สีชมพูไอ้หัวนี่ชมพูใช่ไหม ชมพูเรืองแสงนะครับ เข้ากับรถเลยนะครับ เฉพาะวงล้อนะครับจัดโปร299ครับ299สีลวดต่างหากนะครับเฉพาะวงล้อ299โอเคเจ้าของวันนี้ได้ในราคาโปรนะครับเจ้าของคงจะดีใจไม่น้อย อ่ะเรียบร้อยนะครับ วงล้อสีชมพู จัดเลยจัดเลย
ท่อนั่นมันไหนที่เปิดจากมันหลวมมัน
ทำไมเจียงจีสนไปรถบานเฮ้ยไปทำไมรถบานที่
เขาเตะเตอตัวนี้มัน
เมื่อ